สวัสดียามมื้อแลงค่ะ พี่น้องสุคูสู่คนสวัสดีก่อนนอนนะคะยายชมภูมาอีกแล้วนะคะ จะมารีวิวครีมอีกแล้วนะคะ รีวิวครีมหน้าใสหน้าสวยนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นี้ เลิศไหมคะ ดูหน้ายายชมพูใกล้มันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้างคะมันโอเคไหมมันโอเคขึ้นไหม ไหมมันใสขึ้นไหม <laughs> มันเลิศเหมือนกันไหมคะนี่ไหม เป็นครีมหน้ากระจ่างใสเห็นไหม ครีมหน้ากระจ่างใสใส่ไป5 จุด 6 จุด 7 จุดนี่มันน้อยหน่อยเดียวใส่ไปอีกไหม <laughs> มันเลิศสแมนแตนเลยค่ะ อีกรวบมันขึ้นมา มันเริ่มจะใสแล้วนะเห็นไหม นี่ครั้งที่7ครั้งที่7นะคะ ครั้งที่7นับไว้นะ คนไหนติดตามยายชมพูคนไหนอยากแบบได้ครีมหน้าใสหน้าสวย อยาก ได้ครีมแก้ฝ้า อยากหายอยากหายจากฝ้านะ ติดตามยายชมพูนะ ติดตามความเคลื่อนไหวยายชมพู ว่ายายชมพูจะหายไหม ยายชมพูไม่หายนะแต่ว่าฝ้านะจะหายไหมไม่ใช่ยายชมพูหาย <laughs> ยายชมพูยังไม่หายยายชมพูจะอยู่แบบคุณยายวรนาถ <laughs> อยู่แบบถาวร <laughs> ใช่ไหมจะอยู่แบบถาวรไหมเนี่ยเป็นตีนกาตีนกบตีนเขียดเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มีตีนผัวด้วยอยู่ในนี้เห็นไหมเนี่ย เวลาเราจ้องโทรศัพท์จ้องอินเทอร์เน็ตไงจ้อง มันก็เลยแบบเหี่ยวไงเวลาจ้องเราทำงี้ใช่ไหมทุกคนต้องทำนี้มันตรงนี้มันก็เลยเหี่ยวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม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 ทีนี้เราก็ดึงมา ดึงมานะคะ ดึงมา ดึงทุกวันทาทุกวัน วันละ2 รอบเดี๋ยวมันก็ค่อยๆจางไปนะคะ นี่เป็นครีมแบบหน้ากระจ่างใสนะหน้ากระจ่างใส นิ่มไหมมัน ละลายเลยนะ แบบว่ามันละลายอุ้ยแม่อันนี้หลุดอีกแล้ว มันหลุดบ่อยมากเลย มันจะหลุดแล้วเห็นไหมมันเป็นอะไรมันถึงจะหลุด นี่ ไหมนิ่มเลยเห็นไหม มันซึมซับไหมมันซึมซับเข้าไปเลยนะ นี่ครั้งที่7ที่ยายชมพูใช้ ถ้าสมมุติว่าถ้ายายชมพูใช้ได้ไปสักเดือน2 เดือนนี่ฝ้าต้องหายแน่เลย ยายชมพูว่าอย่างนั้นเนี่ย พวกฝ้าพวกกะพวกอะไรเนี่ยรอยตีนโกตีนกาเห็นไหม ตีนกาตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมี แต่มันจะมีตรงนี้ที่เดียวนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ไม่ตรงนี้ไม่ค่อยมีเห็นไหมยายชมพู49แล้วนะ จะ50แล้วนี่เนี่ยมันก็มีอยู่หน่อยนึงเห็นไหมนี่หน่อยเดียว แต่ตรงนี้มันจะมี1 2 3เห็นไหมยายชมพูต้องพยายามดึงมันอย่างนี้ดึงมันไม่ต้องไปเสริมสวยถึงเกาหลีหรอกเพราะเราไม่ใช่สาวเกาหลีเราเป็นสาวอีสานบ้านนอกแล้วก็อย่าลืมใช้ตัวนี้ ทำให้หน้าเด็กลงหน้าเด็กลง10 ปีนะคะ ลองมาใช้กันนะคะเดี๋ยวถ้าใช้ดีบอกต่อ มาหายายชมพูได้นะคะให้ยายชมพูเป็นหนูทดลองยาก่อนนะคะ ระฆังไหม ใส่ไป5 จุด 6 จุด 7 จุดเลยนะคะเห็นไหมนี่จะแบบหน้าสวยหน้าเด้ง อ่อนอายุหล่อนอ่อนลงไป10 ปีนะคะ <laughs> ดูกันรีวิวแบบจัดๆ ของแท้ ต้องมีเสียงนาฬิกานะคะ <laughs> ด้วยสแมนแตนเลย ดึงมา เนี่ยท่านบอกว่าให้ดึงมา5 1นี่ผู้ดึงไปหลายที่แล้ว <laughs> ดึงไปหลายที่แล้วเกิน5แล้วไหม คอก็ต้องกินก็ได้นะเห็นไหม เอาหลังมือเนี่ยใส่ฟาดไปเลยเนี่ยหลังมือฟาดไปเลยเนี่ย นี่ ลูบมันไป มันก็ซึมซับ นี่นะ แฟนคลับเขียนข้อความมาเยอะมากเลย อดใจรอก่อนอดใจรอก่อนเดี๋ยวให้ยายชมพูใช้ดีก่อนค่อยว่ากันเดี๋ยวถ้ายายชมพูใช้แล้วไม่เห็นผลนะ มันก็แบบว่ามันเอาไปขายให้เขามันก็ไม่ได้เนาะไหม ใช่ไหมมันจะเสียชื่อเสียงของ ครีมเขาใช่ไหม เราต้องแบบรีวิวแบบเอาหน้าผีๆของเราเนี่ยหน้าปวกบวกของเราเนี่ยมารีวิว ถ้าหน้าปวกหน้าผีของเราเนี่ยมันหายมันสวยค่ะ ค่อยว่ากันเนี่ย ไหม เนี่ยมันซึมเข้าไปมันไม่เหนียวนะนอนตอนกลางคืนสบาย เย็นเย็นยายผู้เอาแช่ตู้เย็นไว้มันเย็น อากาศมันเย็นด้วยวันนี้ อากาศหนาวหนาวไงแต่ยายชมพูชอบ อากาศหนาวอากาศเย็นยายชมพูไม่ชอบร้อน คนวัยทองจะไม่ค่อยชอบร้อน โอเคไหม ทั้งดึงขึ้นทั้งดึงลง เพราะว่าหน้าเรายังไม่ได้หย่อนเท่าไหร่ไงแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงก็ แล้วแต่อ่ะมีแฟนเก่าบอกว่าให้ดึงอย่างนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยเจ้าของแบรนด์ท่านโฆษณาท่านก็บอกว่าให้ดึงอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยท่านบอกว่าให้ดึงอย่างนี้เวลาทาครีม มันจะได้หน้าแบบว่าตึงๆเห็นไหม เนี่ย ดึงเนี่ย แม่มันจะ ซึมเข้าไปในผิวหนังของเรา ไหม เห็นชัดไหมเอาให้ดูจัดๆเลยนะเนี่ย ไม่ต้องใช้แอปต่อไปอ่ะแต่ยายภูก็ไม่เคยใช้แอปนะนี่ก็ทามือไปด้วยเห็นไหม ที่มันแบบว่านี่เห็นไหมทาหลังมือไป หลังมือจะได้ขาวๆจะได้ไม่เหี่ยวไง ไหม มือจะได้ขาวๆจะได้ไม่เหี่ยว ไม่ใช่ขาวแต่หน้ามือกับคอดำไม่ไหวนะ เลิศไหม เดี๋ยวมันแห้งก่อนแล้วก็ลูบให้มันแห้งก่อน ให้มันซึมซับตัวนี้ซึมซับแล้วก็ทาอีกตัวหนึ่ง เราอยู่บ้านเรามีเวลาเราก็ทาไปใช่ไหม วันละ2 ครั้งไม่หนักหนา มันก็เราเสริมสวยไหมเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ใช่ไหม ยายชมพู่ใช้มาหลายครีมแล้วนะแต่ไม่ได้ผลสักครีมจะว่าแบบว่าครีมดังๆครีมราคาแพงครีมราคาถูก ครีมอะไรที่ใครๆแนะนำมายายภูใช้มาหมดแล้วแต่ไม่ได้ผลใช้แล้วก็แพ้ แพ้ผื่นขึ้น หน้าแดงหน้าลอก ไอ้แดงไม่เท่าไหร่แล้วมันลอกนี่สิมันลอกมันลอกมันลอกเป็นขุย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 เลยนะ จริงๆนะไอ้พวกแพ้มันจะหน้าลอกเป็นขุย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  แล้วทีนี้บางตัวนะบางครีมอ่ะ มันจะฝ้าหายแต่ทีนี้ถ้าไปโดนแดดมันก็ขึ้นมาอีกใช่ไหมเพราะมันแสบมันร้อนไง ผ้านี่ก็หลุดดีดีนะ เห็นไหมมันซึมเข้าไป ซึมเข้าไปกับเนื้อผิวเรา มันเริ่มขาวแล้วนะบอกให้เริ่มกระจ่างแล้ว ไหมดูชัดๆดูใกล้ๆเอาส่องใกล้ๆเลยนะนี่เห็นแบบว่ายังภูไม่มีรูขุมขนนะ เพราะยายชมพูไม่มีสิว ไม่มีสิวแล้วก็ไม่มีขน ไม่มีขน ไหม มันเป็นหน้าเป็นผิวธรรมดาเนี่ยแต่มันเป็นฝ้าแค่นั้นอ่ะ ไม่มีรูขุมขนเลยนะยายภู จะบอกให้ แต่เนี่ยเจ้าของแบรนด์เพื่อนบอกว่าตรงเนี้ย ใช้เป็นรูขุมขนลึกเนี่ยรูขุมขนลึกมันก็แบบว่าหาย รูขุมขนมันลึกหายถ้าเราใช้ประจำนะเห็นไหม ถ้ายายชมพูใช้ถูกไม่แพ้ไม่ขึ้นผื่นไม่น่าลอกไม่แบบว่าไปแบบว่าไม่แสบไม่ร้อนนี่คนอื่นใช้ได้หมดทุกคนเพราะยายชมพูเป็นคนแพ้ง่ายเชื่อไหมขนาดเกสรดอกไม้ยายชมพูก็แพ้ยายชมพูแพ้เกสรดอกไม้ด้วยนะแพ้ขี้ฝุ่นด้วย บ้านยายชมพูถึงสะอาดสะอ้านไม่มีขี้ฝุ่นไงเพราะว่ายายชมพูเป็นคนแพ้ขี้ฝุ่นสกปรกไม่ได้จริงๆนะจะบอกให้ยายชมพูเป็นคนชอบแพ้อีกหน่อยยายชมพูก็จะแพ้ความสวยตัวเอง สมัยก่อนนะยายชมพูแพ้ความหล่อของพ่อใหญ่ เดี๋ยวนี้ยายชมพูจะแพ้ความสวยของตัวเองแล้วนะเห็นไหมอันนี้ไปแก้ฝ้าเนี่ยแก้ฝ้าโดยเฉพาะเป็นเนื้อครีมสีขาวมากเลยมองเห็นไหมเนี่ยเนื้อครีมมองเห็นไหมคะ เนื้อครีมสีขาวมากเลยตุ้ยก็เหมือนเราตุ้ยปลาแดกปลาจ่อมปลาร้านี่แหละตุ้ยเข้าไปเลย นะ ตุ้ยไปเลย4 4 5 จุด 6 จุด 7 7ท่าคอด้วยอ่ะ มันเลือดนะคะ อันนี้แก้ฝ้าแก้ฝ้า แก้ฝ้าโดยตรงเลยแก้ฝ้าแบบแก้ฝ้าแก้ลดรอยเหี่ยวย่นรอยกระด่างกระดำไงรอยกระด่างกระดำ เขาเรียกอะไรกระด่างกระดำนี่เป็นแบบว่าอะไรนะเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะกระด่างกระดำนี่ จุดด่างดำไม่ใช่ไหมจุดด่างดำ ดึงไป ทำให้เห็นจะๆเลยนะ ติดตามยายชมพูนะติดตามความเคลื่อนไหวกดไลค์กดแชร์ให้ยายชมพูด้วยนะ ถ้าคนไหนแบบว่า มีญาติสีพี่น้องคนไหนที่เป็นฝ้าหนาๆน่ะเป็นฝ้าหนาๆหรือแบบว่าอยากสวยอยากหน้าเต่งตึงนี่ยายชมพู49แล้วนะ ปีหน้าก็50แล้ว ถ้ายายชมพูหน้าสวยหน้าใสนี่นะแบบไม่มีฝ้าเนี่ย ยายชมพูไม่ต้องไปทำศัลยกรรมหรอกเพราะว่า มันชอบตกลงมาดีสามีไม่ให้ทำแล้วยายชมพูก็ไม่ชอบทำศัลยกรรมยายชมพูกลัวเข็มยายชมพูกลัวเจ็บ ไหมขนาดไปฉีดยายังร้องห่มร้องไห้เลย ไปให้เขาขึ้นเขียงไปให้เขาผ่านุ่นผ่านี่ผ่าตัดนู่นผ่าตัดนี่ยังพูดตายพอดี ไม่ <laughs> ได้ทันได้สวยตายก่อน <laughs> จริงๆนะ เนี่ยแค่นี้พูก็สวยแล้วนี่ ถ้าหน้าไม่มีฝ้านี่โหยังพูหน้าเด็กไป10 ปีเลยนะจะบอกให้ เนี่ย ใช้ตัวนี้หน้าเด็กไป10 ปีเลยเดี๋ยวใช้ครบชุดมันเนี่ยมันจะมีชุดของมันเห็นไหม มีชุดของมันเห็นไหมมันชุดของมันเราใช้ไปเลยให้มันครบชุดที่เขาแบบว่าที่เขาผลิตมานะเห็นไหม ใช้ไปเลยเดี๋ยวทีนี้จะได้หน้าเด็กหน้าเด็กไป10 ปีเลยนะคะนี่ไม่มีเครื่องสำอางไม่มีอะไรเลยทาแต่ครีมตัวนี้แล้วก็นอนได้ ปากแดงเพราะอะไรไหม เพราะว่าสามีชอบให้นอนปากแดงทุกคืนเลยนะต้องปากแดง เป็นสาวปากแดงไง ดูมันเซ็กซี่เนี่ยนะ มันเลือดสแมนแตนอย่าลืมนะคะก่อนนอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้ตัวนี้นะคะอันดับแรกอันดับสองก็ตัวนี้นะคะนี่ อ่อนวัย10 ปีนะคะถ้าใช้ตลอดนะอย่าใช้แบบใช้เราหยุดใช้เราหยุดใช้เราหยุดนะใช้ครีมเราต้องใช้ตลอดเราใช้แบบไหนเราใช้ตลอดนะคะแล้วก็นี่แก้ฝ้าโดยเฉพาะนะคะแก้ฝ้าแก้กระแก้ขี้กากขี้เกียจ <laughs> จะได้หายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ผู้ใช้แค่7 ครั้ง7 ครั้งเห็นไหม จะนอนแล้วนะทีนี้ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ตอนเช้านะคะตอนเช้าก่อนอาหารเช้านะคะนอนหลับฝันดีทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งผัวรักผัวหลงนะคะ